กินข้าวกินปลาอย่างที่กินแล้ว กินกับน้ำพริก ทอด เมื่อคืนหิวข้าวหนักมาก หิวเพราะมันกินข้าวสุดท้ายมันกินข้าวเที่ยงใช่ไหมล่ะ กินข้าวเที่ยงก็ทำโอเลิกสองทุ่มกลับไปหิวมาก ตื่นเช้ามามันคนหิวโหยอ่ะ ว่าจะไปต้มไข่กินไข่กันไม่มี โอ้ยตาย แสดงว่ากินข้าวน้อย ก็กินข้าวเหนียวไป สองถุงมาเมื่อวานเนี่ย กินข้าวไปสองถุง กินข้าวเหนียวไปสิบบาท คือมันกินข้าวตั้งแต่ตอนเที่ยงไงกินข้าวตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วมันก็ไม่ได้กินอะไรใช่ป่ะ พี่ชัยวัฒน์สวัสดีครับ ลืมไปว่ามีแอปเปิลลูกหนึ่งดันไม่บอกกินเมื่อคืน เออ เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นแอปเปิลอ่ะ ช่วยเต้บอกว่า ห้ามกินอะไรเนาะพี่ก็ไม่กินเลย ตอน แต่ไม่กินข้าวเย็นมาจะเป็นเดือนอยู่นะ จะเป็นเดือนแล้วนะ ไม่กินข้าวเดือนมาจะเป็นเดือนอยู่แล้วนะ มันยังไม่ชินอีกเหรอ เดี๋ยวนางฟ้าก็มาครับ อ่ะใครอะนางฟ้า อ๋อ นิชาเหรอ นิชายังไม่ตื่นหรอก สวีเดนน่ะ สวีสวีเดนยังไม่ตื่นหรอก นิชาถ้าเขามาเขาจะมาตอนบ่ายๆ ใครคือนางฟ้าครับ อ๋อ คนสวยครับ